ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยว ไม่พอจะเอาวัน 365 วันไปเที่ยวให้พอเลย ดินฟ้าภูเขาในน้ำใต้ดิน น้ำตกภูเขาปะการังอ่าวไทย เกาะพังงา นี่ผมไล่กันเอาที่ตัวเองไปมาเนี่ย เกาะมุกเกาะกระดาน ทุกอย่างติดอันดับโลกหมด วัดวาอารามเหนือจรดใต้ อุทยานแห่งชาติ มีหมด สวนดอกไม้จะเอาอะไรอ่ะ สงกรานต์แห่เทียน ตักบาตรเทโว ลอยกระทงโอ้ย มึงบริหารให้พอก่อนเถอะ และนี่คือความยั่งยืนด้วยนะ ไม่ก่อให้เกิดอาชญากรรม หรือสังคมเสื่อมทราม และข้อสำคัญจำได้ไหมพรรคร่วมรัฐบาลบอกว่าเห็นด้วยกับการสร้างสถานบันเทิงครบวงจร โดยมีข้อแม้ว่าต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเคร่งครัด และผมถามว่าแค่กล้องวงจรปิดชั้น 14 มึงยังไม่มีปัญญาให้มันเปิดนะและจัดการกับไอ้คนซึ่งอยู่เหนือกระบวนการยุติธรรมได้ อย่าเสอะมาทำคาสิโน มึงทำบ่อนให้ตำรวจต่อต้านต่อไป มึงทำบ่อนอย่างเดิมนั่นแหละ แล้วบ่อนก็ไม่ได้บอกให้พวกกูมาไล่ เพราะหน้าที่จับบ่อนคือตำรวจ แล้วก็แม่มึงคือประธานกตล.วันๆมานั่งโอมอะไรผัวอยู่ ถึงได้ไม่มีเวลามาดูตำรวจ เพราะไอ้บ่อนมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว ถ้ากูต้องไล่ทุกอย่างที่ผิดกฎหมายเองนะ สิ่งแรกที่ต้องไล่คือไล่รัฐบาล ถูกไหมถูกต้องเสียงแหวกอากาศดีมาก งั้นที่เรามาอยู่ตรงนี้เพราะอะไร เพราะเจ้าหน้าที่รัฐและกลไกของรัฐไม่ทำงาน จึงทำให้เกิดกรณีชั้น 14 ละเมิดพระราชอำนาจ ไม่สนใจใยดีต่อกฎหมายบ้านเมืองใดๆ แล้วเสนาบดีข้าราชการตำรวจแพทย์ทุกอย่างก็อยู่ภายใต้อุ้งตีนเอออห่อหมก บอกว่าป่วยก็ป่วย บอกว่าวิกฤตก็วิกฤต บอกว่าหายแล้วก็หาย บอกว่าป่วยก็ป่วยอีก จะไปศาลก็ป่วย เพราะจะไปบวชจะไปงานศพคนรถหายแล้วเว้ย